อันนี้คือเป็นบริเวณวัดเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง FC สุผู้สุคน ตอนนี้สาวอึ่งก็มาทำบุญพี่น้อง จะได้มาทำบุญ อันนี้คือศาลาอยู่วัด อันอยู่อันทางต้นโพเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดศาลาไว้ว่า เฮ็ดศาลาชมวิวพี่น้อง เฮ็ดศาลาชมวิว มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอ้ย กะอยู่ศาลาอัน แบบว่าครูบาเพิ่นสร้างขึ้นนะ แล้วก็มีบักอีกพี่น้อง สาวอึ่งก็สิลงไป สิลงไปปล่อยกบอยู่ทางลุ่มพี่น้อง ป้าลงได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย คือมาสั่นแท้ โอ้พี่น้อง สั่นแฮงแท้ บ่อยากหานลงปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ นี่พี่น้องกบ สาวอึ่งซื้อมากบ ไปเห็นอยู่ตลาดแล้วเป็นตาสงสารหั้นนะพี่น้อง เป็นตาสงสาร อีดูสงสาร เป็นตาอีดูสงสาร มาสบปัญหาแล้วก็สงสาร สาวอึ่งก็สงสาร สาวอึ่งสิไปปล่อยอยู่หนทางพุ้น อึ่งก็สงสาร ทำอิดก็ว่าซื้อมากินหั้นแหละ แต่ว่ากินบ่ลง อีดูค่ะ นี่อีดู ก็เลยมาให้ชีวิตใหม่ แต่กบเนาะ กะหัก ขากะหักเรียบร้อยแหละ เพราะว่าเขาซื้อมาขาย เขาซื้อมา อันเขาหามาขายหั้นนะ แบบว่าเฮาไปเห็นแล้วสาวอึ่งก็สงสาร สงสารก็เลยสิเอามาปล่อยให้ครูบาเพิ่นสูตรให้เรียบร้อยแล้ว ลงทางพี้เอาพี่น้อง สิไปปล่อยอยู่อันแคมเซ คือเซเด้อพี่น้อง อยู่วัดแสน ซึ่งมาทำบุญ มาอุทิศบุญกุศลให้แต่กบมื้อนี้ อึ่งมาปล่อยกบ สาวอึ่งก็ซื้อว่าซื้อกบ ซื้ออึ่งเนาะ แต่ว่าอยากปล่อยอึ่งหั้นแหละ แต่ว่ามันบ่มีอึ่งก็เลยเอากบเป็นตัวแทนของซื้อที่แนวบ่ดีบ่งามหั้นนะพี่น้อง แนวบ่จบบ่งามก็ให้ไปนำกบนี่แหละ ไปให้นำกบนำอึ่งนี่แหละ สาวอึ่งก็สบายใจขึ้นหลายเลย อันนี้ก็คือบักนะพี่น้อง นี่คือบัก โอ้ สาวอึ่งหาบ่กล้าลงมาพี่น้อง มันสั่นแฮงละย้าน บ่กล้าก็เลยลงทางนี้เอา มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง สาวอึ่งสิปล่อยกบว่ามันสิเป็นแนวใด ເພິ່ນ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລະ ປົງໄວ້ ເອົາໄປ ໄປດີເຖິງສຸກເດີ ຢ່າໃຫ້ຄົນມະນຸດມະນາຈັບໄດ້ອີກ. ເອົາໄປ ຍົກມືບາຍບາຍແດ່ຕິ ຍົກມືບາຍບາຍແດ່. ເອົາໄປ ໄປ ຈັກໂຕບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ນັບ. ໄປແລ້ວ ອັນນັ້ນເຕັກຫງາຍທ້ອງປາງ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາໄປແດ່ແມ່ ໄປ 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 ຢ່າໃຫ້ຄົນຈັບໄດ້ເດີ. ໄປ ບໍ່ຢາກໄປບໍ່ອັນນີ້? ໄຕ່ ຊິໄປໃສ? ໄປ. ໄປເດີ ຢ່າໃຫ້ຄົນຈັບໄດ້ອີກເດີບາດນີ້. ສະອຶ່ງກະຊິສາບານນຳກົບມື້ນີ້ວ່າ ສະອຶ່ງຊິບໍ່ກິນກົບໃນພາຍ 1 ປີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ. ບໍ່ຢາກໄປເດີພີ່ນ້ອງ ຢາກມາຫາສະອຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄປບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄປເດີ. ແລ່ນມາເຂົ້າອັນກ້ອງຂາສະອຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ເອົາມາພີ້ ອວຍມາພີ້ ອວຍມາ. ຄັນບໍ່ຢາກໄປອີ່ຫຼີກໍອວຍມາ ມາເບິ່ງດູ. ມານະແມ່. ບໍ່ຢາກໄປບໍ? ມາປ່ອຍຊີວິດໃໝ່ຫາແລ້ວຍັງບໍ່ຢາກໄປ. ຄົນອື່ນເຂົາໄປເບິດລະພຸ້ນ. ຍັງສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ໄປ. ແຕ່ວ່າແປກໂຕນີ້ແບບວ່າເລ່ນ ແບບວ່າຕີກັບ ບໍ່ໄປເຂົ້າປ່າພີ່ນ້ອງ. ໄປນະແມ່ ໄປເຂົ້າປ່າພຸ້ນ ໄປ ໄປ ໄປໂລດ ໄປເຂົ້າປ່າພຸ້ນ ຈັກໜ້ອຍຄົນມາເຫັນເຂົາຈັບໄປອີກ. ໄປ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງດອກ ບໍ່ຕ້ອງອາໄລອາວອນດອກ ໄປໂລດ.
คนอื่นเขาไปบ่แล้ว มีแต่เจ้าบ่ไป ไปโลด เออ ไป ไปเข้าป่าแล้วไหม เออ เข้าป่าบัดนี้ เออ เข้าแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไม่ห่วง ไม่คิดฮอด ยังตัวนี้บาดนี้ เขาเจ้าอัน เขาห้อยขาพี่น้อง เออ ไป เขาห้อยขา เขาห้อยขาเลย เขาห้ามบาดเจ็บ อย่าให้เพิ่นเศร้า ก็เข้าแบบ 7 มื้อมันก็เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่ามันมีเตะต่อขาเองได้ ไป เออ งานไปแล้วพี่น้อง ไปขึ้นมานี่ สบายใจขึ้นพี่น้อง
ข้าวเจ้าบ่นาง
โดย เจ้าสันข้าวเจ้าเหรอวะ
ข้าวเจ้าก็สัน
มาเยี่ยมแม่ขาว
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา
เป็นของท่านแก้วทานทิพย์ที่ประพรสนิสนา ซื้อได้ขายหมานให้ร่ำให้รวย ให้เป็นผัวเดียวเมียเดียว สร้างให้ลุกโกงให้ขึ้นให้ดังเด้อ ทุกกายทุกใจ
มาแต่ทำบุญปล่อยกบ ยินข่าวว่าเจ้ามาบวชอีกอยู่วัดนี้ก็เลยมาเยี่ยมเจ้า บ่ได้มา
บวชอยู่หั่นแหละเนาะ เขามาส่งมาเลยครับ
ว่าเจ้าสิกแล้วว่า
สิกแล้ว สิกแล้วก็สิบวชอีก
กลับมาบวชอีก เออ เจ็บไข้เซาแล้วเนาะ
อันสิกบ่ได้เฮา
แล้วเพิ่นน่ะ อันเจ็บปวดเดี๋ยวนี้เอาเจ็บแค่แม่
นี่ก็มาบวช ก็ออกไปอยู่พุ้นแล้วบ่ เอาเฮือนไปอยู่เฮือนกับเพิ่น
แล้วเฮือนเฮาหลังเฮือนแม่เฒ่าลีหั่นแหละ นั่นน่ะเฮือนเอ้ย เฮ้ยว่า
เออ เฮือนอีว่า
เออ ลงเลย ลงหาตลอดเจ้าค่ะ
อีอื้อ
เฮาเลยอึ้ง บ่ได้มาเยี่ยมเจ้าเลยเฮาก็ได้
บ่มีไผสิกนะ อันนั้นเราก็เมือ
ยินแต่เฒ่าลีแบบ เอาข้าวไปถวายแม่คำแน่ ว่ามีเงินมีคำพออยู่พอกินแล้วก็ สันข้าวเจ้าแล้วว่า สันข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ซื้อข้าวเจ้าหอมมะลิ 3 กิโล มาให้แม่ขาว เป็นหุง มื้อนี้สันเพลแล้วบ่ ยังเนาะ
ยัง
อยากซื้อ ซีนซื้อไข่มาผัดบ่ฮู้ว่าเจ้าสันได้ว่าสัน
ได้ปลาก็ได้ เอามาได้คำเพียง
ใบคลำเนี่ยนะ
นั่นก็เมะกับปลา
มื้อนั้นยังเท่ารีเอาปลามาให้
เนาะถามอึ้งอยู่ซื่ออยู่เฮือนนั่นแหละ
เอออยู่เฮือนลูกยังน้อยล่ะบ่ค่อยไปค่อยมาทาง
เดี๋ยวนี้แหละใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วปะอยู่เฮือนนำเท่าลี
เจ้าอยู่ที่ไหนนาง
อยู่
อยู่บ้านเราหลวง
บ้านเราหลวง
ลูกบอกวัน
นี่หลานไม่คำนี่แหละ
เดี๋ยวพอดีห้อง
นี่เรามายามพี่น้องเพิ่นละบวชพี่น้องของพ่อ ก็มาทำบุญมาทำบุญ
หลวงพ่อ
อันมาปล่อยวัด มาปล่อยกบอยู่วัดอยู่วัดแสนปล่อยวัดแสน
เขาบอกให้ปล่อยบอก